ภารกิจวันนี้ของผมก็คือการตามล่ายูนิคอร์นแห่งวงการโรงแรมพัทยาครับทุกคน โรงแรมที่ว่ากันเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือไม่ในราคาเพียงแค่หลักร้อย และมีครบทุกอย่างเหมือนโรงแรม 5 ดาว ไม่ว่าจะเป็นห้องที่กว้างขวาง และมีอ่างอาบน้ำในห้อง ไปจนถึงสระว่ายน้ำที่อยู่บนดาดฟ้า มองเห็นวิวพัทยาแบบเต็มๆตา 180 องศากันเลยทีเดียว และที่สำคัญนะครับที่นี่มีลายอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์แบบเต็มๆเอียดให้ทุกคนนะครับ แต่คำถามก็คือมันมีอยู่จริงหรือไม่นะครับผมตามไปหาคำตอบกับผมได้ในคลิปนี้เลยครับผมทุกคนไป let's go ก่อนอื่นเราก็เข้าเช็คอินโรงแรมในจินตนาการกันก่อนนะครับผมถ้าโรงแรมในพัทยาราคาเพียงแค่หลักร้อย ผมว่าคนคงแห่ไปจองกันจนลืมทะเลกันเลยทีเดียวเชียว แต่เราก็ได้มาในราคาเพียงแค่หลักร้อยเท่านั้น คุณแค่จ่ายเงินเหมือนซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้ที่พักเหมือนในฝัน ห้องพักก็เป็นแบบคีย์การ์ด พอเราเปิดเข้าห้องพักไป เราก็ไม่รีรอช้าที่จะเสียบคีย์การ์ดเพื่อเปิดไฟ ห้องก็ดูกว้างขวางเตียงนุ่มนอนสบาย ภายในห้องน้ำก็ยังมีอ่างแช่ตัว แบบว่าชวนเพื่อนลงไปปาร์ตี้โฟมกันนั้นได้เลยนะทุกคนไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำจะกระเด็นออกมา เพราะห้องน้ำมันกว้างกว่าห้องนอนเสียอีกที่สำคัญที่นี่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวใกล้จนคุณสามารถเดินไปถึงได้ในพริบตา ไม่ต้องนั่งรถให้เปลืองน้ำมัน หรือเรียกแกร็บให้เสียเวลาแค่เปิดหน้าต่างคุณก็อาจจะเห็นวิวจากแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญได้เลย ส่วนสระว่ายน้ำของที่นี่ก็เป็นสระว่ายน้ำที่อยู่บนดาดฟ้า เป็นสระว่ายน้ำที่เห็นวิวพัทยาแบบ 180 องศากันเลย เห็นตั้งแต่แสงแรกเช้าจรดจนแสงสุดท้ายของวันแถมยังเป็นที่ถ่ายรูปเช็คอินที่เรียกยอดไลค์ได้เป็นอีกพันๆ accessory ของใช้ในห้องน้ำก็มีให้ครบครันนะครับทุกคนไม่ต้องเตรียมอะไรมามากส่วนอาหารเช้าของที่นี่ก็จะเป็นลายบุฟเฟ่ต์มีอาหารหลากหลายไม่ว่าจะเป็นพริกแกงผัดผัก ผัดเส้นหมี่ ไข่ดาวนี่เป็นของยืนพื้นของที่นี่อยู่แล้ว แล้วก็จะมีเป็นลายขนมปังทาเนย ทาแยมต่างๆนะครับทุกคน แล้วก็มีน้ำผลไม้ มีนม มีคอนเฟกถือว่าในราคานี้อาหารเยอะมากทีเดียว กาแฟร้อนชาร้อนก็มานะครับทุกคน สายขนมปังปิ้งครัวซองเนยมีมาพร้อมให้ครบ จบที่นี่ที่เดียว ไส้กรอกอุ่นร้อนก็มา จะเป็นแฮมก็มี หิวข้าวก็เจอข้าวผัดหิวจะจัดใส่ข้าวเปล่าไปถ้ายังไม่อิ่มยังไม่พอมาเจอข้าวต้มในหม้อนี้กันอีกนะครับทุกคน สายคลีนของเราก็มา ไม่ว่าจะเป็นสลัดผักทุกอย่างล้างคอกันด้วยผลไม้สำหรับที่นี่โดยรวมอาหารดีทุกอย่างครับผมทุกคนสำหรับใครที่กำลังมองหาโรงแรมหลักร้อยที่มีอ่างแช่ตัวในห้องพัก มีสระว่ายน้ำบนดาดฟ้ามองเห็นวิว 180 องศา และมีลายบุฟเฟ่อาหารเช้าแบบสุดอลังการ ก็มากันได้นะครับสำหรับที่นี่นะครับผม
วารีน่าพาเลซ
โรงแรมของเขาตั้งอยู่บนถนนโพธิสารพัทยาเหนือนะครับทุกคน เห็นไหมล่ะโรงแรมหลักร้อยมันมีอยู่จริง